สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้จะตามตัวเลขหวยรัฐบาลไทยของพ่อโพธิ์ชัยฝากแฟนช่องคือเก่าน้องชม โอ้ยงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะ พอเฮาจัดให้เน้นให้มาตรงๆน้องชมเพิ่นเน้นลางนำนะคะ เพิ่นเขียนเน้นลางคือหกสามนะคะคุณผู้ชม ตรงๆนะคะ นี่คือหลักฐานน้องชมที่พ่อเฮาส่งมาให้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายคัก มือที่เพิ่นส่งมาให้ก็ลงบ่ทันน้ำชม งวดนี้ลุ้นต่อนะคะ พอโพชัยเฮากะใจดีหลายนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บเลยน้ำชม หลังจากงวดที่ผ่านมาพอเฮารับทรัพย์เต็มๆเนาะคุณผู้ชมเพิ่นจัดให้เน้นให้ตัวแดงจึงคืงตัวคู่แรกเลยนะคะสิบหกธันวาที่พอเฮาส่งมาให้น้ำชม งวดนี้พอเฮาใจดีนะคะเฮ็ดตัวเลขต่องวดให้แฟนช่องได้พิจารณาพอเฮาบอกว่าสิได้เอาเงินไปใส่ปีใหม่น้ำชมผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิจารณาเอาน้ำชม มักชอบตัวเลขของพอเฮากะไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับต่อครับต่องวดเลยญาติเขาว่าเฮาลอกแบบเนาะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยพ่อโพชัยได้ข่าวว่างวดนี้หมานแห้งบ่พ่อ
บอก ครับ
ค่ะตาสะอ่อนเนาะค่ะเพิ่น
แม่แม่เขาจำกันได้พ่อว่าสิซื้อเป็นหมื่นบุเด้
ค่ะ โอ้
เขาซ้ำนั่นแม่เขาให้ซ้ำนั่น
ค่ะอ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงบประมาณให้เจ้าซ้ำนั่นปาด
ครับเพิ่นบ่ให้
ค่ะ
แม่ก็เฮาซื้อสิแม่แม่อยู่น้ำกันนี่แม่เคยซื้อน้ำกันเฮาไปซื้อซอทีบก็บ่ได้เด้
ค่ะ โอ้ค่ะพ่อเพิ่นให้เพิ่นให้งบห้าพันแม่นบ่เจ้าก็จัดห้าพันเต็มเลย
แม่น
โอ้ยตาสอนอีหลีเนาะค่ะเลขพอโพชัยเฮางวด ที่ผ่านมาปังคักปังแน่เนาะค่ะ
ครับ
เขาเน้นๆจังๆเลยนะพ่อเพิ่นลง
ครับ ครับ
งวดก่อนโน่นปังอีหลีเนาะค่ะพอเฮาบอกว่างวดนี้อยากให้แฟนช่องได้โชคได้มานํต่องวดเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเคพ่องวดนี้ มาแนวเก่าพอเฮาบอกว่าเลขนี่ถ้าเขาจะเขาอย่างน้อยสองหรือสามงวดแม่นบ่พ่อ
สามงวดสี่งวดก็คืออยากเอางวดที่สี่อยากให้เบาแน่
อืม ค่ะ เพราะว่าหลังจากงวดก่อนพุ่นเนาะพ่อเลขหลุดเนาะงวดนี้สูตรพ่อเฮามาเต็มๆเนาะค่ะพ่อเฮาส่งให้เขาตัวเน้นเต็มๆนะคะงวดนี้พ่อเฮาก็เลย
ครับ
แบ่งปันแนวทางต่องวดเลยเนาะพ่อเนาะเลขของพ่อโพชัยเนาะค่ะ
ครับ
พ่อเฮาบอกว่าผู้ใดมักเล่าวเนาะมื้อแรงบ่ควรมองขามเนาะพ่อลาวพัฒนาพ่อเฮาก็ลงให้แล้วเนาะค่ะ จัดได้เลยนะคะพ่อเฮามั่นใจ งวดนี้พ่อโพชัยของงวด ปีใหม่เลยนะพ่องวดนี้เนาะ
ต้อนรับปีใหม่
ค่ะ โอเค
ไปเงินไปกินปีใหม่เด้อพี่น้องงวดนี้
โอเคค่ะ
งวด ที่แล้วพ่อก็ว่าให้เอาเงินไปกินปีใหม่ยังยังอวยพรให้อยู่เด้เนาะ
งวด ค่ะ แม่นอุ้ยแสดงว่าต่อช่วงปีใหม่นี่พอเฮาคิดว่ามันสิบูมอย่างน้อยสามงวดพุ่นละเนาะพ่อเนาะ
สามหก เออ ครับ ครับพ่อพ่อก็ยังเน้นให้อยู่เด้
อ่า ค่ะ
เลขสามหกสามยังว่าดอกจันให้อยู่
ค่ะ เอางวดนี้ได้ตัวไหนมั้งคะพ่อจัดเลยงวดนี้
ครับอ้าวเริ่มเลยเด้อครับเด้อบาทนี้ วันที่สองมกรานี่เป็นปีใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่า
โอ้ยแน่นแน่น
เห็นนั้นว่า
แน่น
จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง ได้ไปกินกันมวนมวนเฮ่เฮ่ปีใหม่วันที่หนึ่งวันที่สองมกรานี่
เออสาธุพ่อเอา
เออ เออ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อสิบอกเลขเต้นให้อีกอ่ะเริ่มเลยครับ
ค่ะได้ตัวไหนมั้งคะพ่อ
เริ่มจับปากกา เริ่มเก็บหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
อ่า โชคใจครับบาทที่วัดที่วัดที่หนึ่งแห้งใหญ่แห้ง
ค่ะ
เผลอๆมากไปไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นี่อาจจะถือรางวัลที่หนึ่งเด้
ห่วยว่าเป็นตะปวดแต่พ่อเอาเอาเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ว่า ปีใหม่ทุกปีของพ่อน่ะมันออกสามหกปีก่อนนั่น
อ๋อค่ะพ่อ
ออกก่อนมันออกก่อนบัดที่นี่
งวดนี้มาก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับมันออกก่อนจะบอก
อืมเข้าตัวเน้นเลยนะคะ
ครับ อ้าวเริ่มเลยครับ
ค่ะพ่อ
อ้าว เริ่ม
มีตัวไหนมั้งคะ
ศูนย์สี่คือเก่า
เออ จับชุดให้มีศูนย์สี่นะพ่อ
ครับจังสี่ให้เลขสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เออเอาศูนย์สี่ก่อน
ค่ะ
สี่ สองห้า
แล้วก็มีสองห้านะพ่อ
ครับ สี่เจ็ด
แล้วก็มีสี่เจ็ด
สี่เจ็ดนี่ เคยออกเออเอา
อ๋อค่ะพ่อ
มันมาแต่ ก็ต้องเอาจังสั้นล่ะครับเออ
ค่ะ
เออ สองแต่ว่า แต่ว่ามันก็มันก็ยังมีติดอยู่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว ได้ได้ได้สองชุดเลยเนาะครับเนาะ
ได้ศูนย์สี่สองห้าแล้วก็สี่เจ็ดพ่อตอนนี้ได้สามชุดแล้ว
ครับห้าแปด
แล้วก็มีห้าแปดพ่อ
ครับ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะพ่อ
เออเจ็ดศูนย์ แปดสอง
แปดสองค่ะ
คือเบิดแล้วเลขสองตัว
โอ้สองตัวคัดให้แค่หกชุดบ่พ่องวดนี้
เดี๋ยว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 โตโตโตเข่งเข่งโอ้ยลืมเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
เข่งเข่งที่งวดมันดอกหกสามนั่น
ค่ะ
มันเป็น สองหกสองสามสองสาม
อ๋ออีก
ตัวนี้ละ
คือสองสามนะพ่อนะ
ตัวตัว ตัวเด่นสองสามครับที่ที่ที่มันออกมาหันสองสาม
อ๋อ อ๋อมันมามันมาไอ้ส่งเดียวกันแม่นบ่พ่อ
อ่า ครับ
ค่ะ ก็คือว่าชุดสะสองตัวนี้มีเจ็ดชุดนะพ่อมีศูนย์สี่
เออ
สองห้า สี่เจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์แปดสองแล้วก็สองสามถูกต้องบ่พ่อ
อ๋อ แม่นจักบาท ตัวนี้สามสิบ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
ว่าไปก่อน
โอเคตอนนี้ได้เจ็ดชุดเจ็ดหางนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวทางแล้วบ่
ค่ะมีศูนย์สี่ สองห้า สี่เจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์
ครับ
แปดสองแล้วก็สองสามถูกต้องนะพ่อ
ครับ
ค่ะชุดสามตัวได้พ่อได้ตัวใดบัดนี้
ลูกสามตัวเด้อบัดนี้เด้ออ่ะ
ค่ะ
ลูกสามตัวนี่ สองห้าแปดห้าเอาแล้วก็ไม่ต้องเอาแล้วครับ
สามตัวได้ หนึ่งแปดห้าบ่พ่อ
เอาไม่เอา ก็เอาครับ ก็ อ่า
ค่ะสามตัวคือ
ครับ
ได้สองสามหนึ่งนะพ่อ
ครับสองสามหนึ่งอ่า
ค่ะ
สองสามหนึ่งอ่าสองห้าแปด
แล้วก็มีสอง ห้าแปดค่ะพ่อ
ครับ ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะพ่อ
ศูนย์สาม
นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพธิ์ชัยงวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชม งวดนี้พอเฮาจัดให้มีศูนย์สี่ สองห้า สี่เจ็ด เก้าสาม ห้าแปด เจ็ดศูนย์ แปดสองแล้วก็สองสามเนาะค่ะเลขสามตัวพอเฮาคัดให้เลยนะคุณผู้ชมชุดเต็มเลยคือสองสามหนึ่ง สองห้าแปด ศูนย์เจ็ดสี่ สามหกสี่ เก้าเก้าสามแล้วก็สองสองสามเนาะค่ะเน้นให้สามจุดสามหางคือสองสามหนึ่ง สามหกสี่แล้วก็เก้าเก้าสามเนาะค่ะ ชุดสองตัวคัดให้แค่สองชุดสองหางเนาะค่ะเน้นๆคือเก้าสามกับ สองสามนำชมพิจารณา ไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะเพราะเฮาบอกว่าอาจจะมีลุ้นมารางวัลที่หนึ่งนำชม มักชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพื่อจะ แมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กับพ่อเฮานำชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยสุขๆมั่นๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ